ค่ะกลับมาลุงแจ่มออนแอร์ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันต่อถึงเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนที่ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทำอะไรไปบ้างนะคะโครงการที่
ครับ อืม
ได้ทำมาเรื่องเรื่องของหมวกกันน็อกก็ดีนะคะการบังคับกฎหมายบังคับใช้กฎหมายแล้วก็การไปดึงเอาภาคประชาชนจริงๆกลุ่มเป้าหมายจริงๆนักเรียนนักศึกษานะที่ใช้รถจักรยานยนต์
ใช่หมวกกัน ครับ อืม
ครับก็
ค่ะ
ในส่วนของ ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน
ค่ะ
ในเรื่องของกิจกรรมที่เรารณรงค์ในเรื่องขับขี่ปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แรกก็คือในการรณรงค์ให้ความรู้นะครับแก่ผู้ใช้ รถจักรยานยนต์นะก็คือการให้ความรู้เรื่องการขับขี่อย่างปลอดภัย
ค่ะ
อืม
มีทักษะในการขับขี่การใช้รถที่ถูกต้องประมาณนี้นะครับอันที่อันที่สองก็คือการรณรงค์ให้เขาสวมหมวกนิรภัยนะครับในขณะที่ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือจะเป็นผู้ซ้อนก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางสมาคมรณรงค์ทำอยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
นะครับ ในส่วนของ เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็เข้าไปร่วมประกาศเป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน
ค่ะ
นะร่วมกับองค์การอนามัยโลกนะทั่วโลกเลยก็มีเป้าหมายว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุในประเทศไทยเราเนี่ยจะต้องลดเหลือประมาณครึ่ง
อืม
นะอีกสิบปีคือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย
อืม
ค่ะ
อุบัติเหตุเรามีเป้าหมายไว้จะต้องลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ตั้งเป้า
ครับ
ตั้งเป้าหมายไว้สิบปีข้างหน้า
สิบปีนะ ขอให้ลดเถอะนะคะ
เพราะฉะนั้น
สิบปีก็รอได้
ครับ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยอุบัติเหตุจะเกิดจากรถจักรยานยนต์เพราะฉะนั้นในปีนี้เมื่อ
ค่ะ
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีรณรงค์แห่งการสวมหมวกนิรภัยร้อย
ค่ะ
อ๋อครับ
เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะลด
อันนี้เชิงรณรงค์ให้ข้อมูลตั้งแต่
ใช่ครับ
ก่อนซื้อเลยนะ
ฮะ
ใช่ครับ
จะซื้อจะขับเนี่ยเอาให้ปลอดภัย
คุณต้องรู้ก่อนคุณ
ต้อง
ทั้งแจก
ต้องเรียนรู้
รู้ก่อน
ทั้งแถมมาหมวก
ฮะ
อ่า
อืม
เรียนรู้วิธีการขับขี่อย่างถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าเรามีโรงเรียนสอนการขับขี่รถอย่างปลอดภัยอย่างที่บริษัท ฮอนด้า
ค่ะ
ครับ
ก็มีโรงเรียนสอนศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย ฮอนด้า นะครับแล้วก็บริษัทยามาฮ่าก็มีศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยของยามาฮ่าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะของซูซูกิก็มีนะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ผลิตรถจักรยานเนี่ยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรา
ค่ะ ค่ะ
พยายามที่จะช่วยเหลือสังคมในด้านที่จะให้เพิ่มพูนความรู้ให้แก่ผู้ขับขี่
ทางทางทางสมาคมก็จะเป็นสื่อกลางที่จะไปดึงเอายี่ห้อต่างๆจะช่วยกันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับเป็น อะไรต่างๆมา ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเอสโซเข้าไปร่วมในโครงการขับขี่ปลอดภัยนี่มานานยังฮะหรือไปทำอะไรมาบ้างกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
ค่ะ
ครับเราร่วมมือกับทางสมาคมนี่มาเป็นปีที่หกนะฮะ
ฮะไปทำอะไรมาบ้างฮะ
ก็ ปัญหา หลักๆก็คือการร่วมรณรงค์ในการแจกหมวกกันน็อกนะครับกับ
อืมฮะ
ค่ะ
ผู้ที่เข้าร่วมการอบรมนะฮะมีการให้เรียกให้นักศึกษาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามารับการอบรมก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วก็จะได้รับหมวกกันน็อกไป
ครับ
นะครับ ในระยะหลังๆนี่เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็มองเห็นว่าที่เราทำไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปพุ่งกลุ่มเป้าหมายที่ผู้ขับขี่จักรยานโดยทั่วไป หรือว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาแต่สิ่งที่เราออกไปทำจริงๆเนี่ยปัญหาที่เราเจอแล้วก็เป็นปัญหาที่น่าจะต้องเอามาคิดดูก็คือว่าหลายครั้งที่ผมไปร่วมกิจกรรม ผมเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์แต่มีลูก
ซ้อน
นั่งอยู่สามคน
ค่ะ
บางคนสองคน
ครับ
โดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะใส่สวมหมวกกันน็อกแต่ลูกๆที่เล็กๆนั้นไม่ได้ใส่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็มาปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเป็นภาพที่มันรู้สึกเห็นแล้วมันเราต้องช่วยกันดูแลแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดโครงการพัฒนาเรื่องโครงการเรียกว่าโครงการหนูปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยไปโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเด็กๆเลยทีนี้สอนแต่เด็กเลยอืมฮะ
ก็เด็กๆเด็กๆเรามาที่เด็กโทษเรามาที่เด็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราก็เลยก็เลยดีไซน์หมวกกันน็อกสำหรับเด็กๆขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
โดยจุดประสงค์ก็คือว่าผมว่าหวังในจิตวิทยาว่าถ้าคุณพ่อ ไม่สวมหมวกกันน็อก
อืม
แล้วลูกขึ้นไปบนนั่งบนจักรยานแล้วสวมหมวกกันน็อก
ครับ
เราจะถามคุณพ่อว่าคุณพ่อไม่สวมหมวกกันน็อกเหรอคะ
อืมให้ลูกถาม
อืม
คุณพ่อจะต้องตอบนะครับจะต้องตอบ
เลย ค่ะ
เนี่ยอย่างภาพที่เห็นนี่เป็นเด็กๆนี่เราไปที่ไหนฮะทำที่ไหนฮะอันนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เราไปทำที่แหลมฉบังนะครับแหลมฉบังเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
อ๋อ เอา
อันนี้เป็นหมวก
เด็กๆเลยนี่
ครับ
เป็นหมวกที่
เด็กอนุบาลนะ
มี
ใช่ครับ
เล็กๆเลย
ตั้งแต่อนุบาล
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ประถมครับเด็กชั้น
ปหนึ่ง
เด็ก
ประถมฮะ
ประถมอ๋อ
ครับ
ประถมฮะระดับ
ฮะ
ครับ
ชั้นประถม
ครับ
ครับเด็กประถมเหล่านี้ก่อนที่จะได้รับหมวกกันน็อกเนี่ยเขาก็จะได้รับการอบรมถึงกฎจราจร
ใช่
นะรู้จักกฎหมายกฎหมายจราจร
ครับ
ระเบียบนะฮะแล้วก็
ฮะ
มาตรฐานในการใช้กฎจราจรไปอย่างไรหลังจากนั้นเนี่ยก็เขาก็จะได้รับหมวกกันน็อกไป
ครับ
แต่วัตถุประสงค์จริงๆอันนี้ที่ผมเห็นก็คือว่าไปดูแลเด็กแล้วอยากจะให้เด็กเนี่ยเป็นสื่อในการที่จะตักเตือนพ่อแม่ด้วยนะครับ
ครับอันนี้ไปอบรม
เมื่อลูกสวมหมวกกันน็อกแต่คุณพ่อไม่สวมคุณแม่ไม่สวมนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ไปอบรมก่อนเลย
ครับอันนี้ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะให้คนรู้ว่า
ความรู้ฮะ
ใช่ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องเปิดไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับให้รู้จักป้ายเครื่องหมายจราจรสัญญาณจราจร
ครับ
ป้ายสัญญาณใช่ไหมสัญญาณ
อะไร ครับ
ใช่ครับครับ
จราจรก็สำคัญ
ค่ะ อันนี้มีหมวกกันน็อกไปแจกด้วยใช่ไหมคะเป็น
อันนี้ ใช่ครับ อันนี้ในภาพที่เห็นนี่เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มาฝึกงานที่บริษัทในช่วงภาคฤดูร้อนนะครับ
ให้น้องๆค่ะ
อืม
เราก็ถือโอกาสที่จะให้น้องๆที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนด้วย
ครับ
ก็เลยเอาน้องๆนี่มาอบรมที่บริษัทหนึ่งวันนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เอาความรู้ของน้องๆที่เข้าอบรมที่มาเรียนเนี่ยไปสอนน้องๆที่เป็นเด็กอีกทีหนึ่งนะครับ
สอนเด็กอีกที อ่าฮะ
ก็เป็นการเขาเรียกบูรณาการความรับผิดชอบร่วมกันนะฮะ
อืม
เราก็หวังว่าเด็กๆที่เข้ามารับการอบรมเองเนี่ยก็อย่างน้อยก็ปลุกจิตสำนึกว่า
ครับ
เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโครงการโครงการหนึ่งนะครับที่ที่ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักเดือนที่แล้ว
นะ เพื่อที่จะได้
วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา
ครับ
เพื่อ
นั่น
ใช่ครับ
ที่จะได้ไม่ต้องถูกไปเป็นภาระหนักให้กับตำรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผู้
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่แหลมฉบังเป็นไงครับเมื่อก่อนก็ไม่ใส่
ผู้กับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่า
นี่
ก็ไม่มีการเข้มงวดกวดขันอย่างนี้แล้วก็
ครับ
ขณะนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะท่านพลโทปัญญามาเม่นท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีท่านพลตรีจำนงรัตนกุลนะ
อืม ครับ ฮะ
มีความเป็นห่วงใยและก็ ให้ข้อหามาตรการ สี่ข้อหามาตรการหลัก ในการขับรถเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัย
อืม
ถ้าสมมติหนึ่งเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อก
ครับ
สองไม่รัดเข็มขัดนิรภัยสามไม่จอดรถในที่ขอบทางด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็ขับรถย้อนสอนเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีการฝ่าฝืนโดยเฉพาะขับรถย้อนสอนเนี่ยท่านจะต้องส่งสั่งฟ้องศาล
อืม
อืม
ซึ่งก็ทำให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้าใจปัญหาและเข็ดหลาบพอสมควร
อืมเอาจริงเอาจังเลยค่ะ
เหมือนอย่างนี้ฮะ เราก็เลยพอมองถึงจุดนี้แล้วเราก็มองถึงประเด็นว่าหมวกกันน็อกนี่สำคัญ ผมก็เลยเรียนท่านผู้บังคับการเรียนท่านผู้บัญชาการว่าเราต้อง สนองนโยบายรัฐบาลที่เป็นวาระแห่งชาติต้องทำให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆในพื้นที่
อ๋อครับ
ต้องให้ให้เป็นไปได้
ฮะ
ผมเชื่อมั่นว่าทำไมคนไทยชอบเชื่อว่าผีมีจริง
ค่ะ
ทำไมเราจะทำให้คนไทยเนี่ยสวมหมวกกันน็อกไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เลยต้อง
ก็คือเอาจริงทางกฎหมายนี่แหละ
พอจังหวะที่เอสโซเข้ามาพอดีเนี่ยเอส
ทำไง อ่า
ค่ะ
โซเข้ามาพอดีก็โดนใจเราพอดี
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ประสานความร่วมมือไปยังเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับและก็ชุมชนทุกชุมชนในเขตพื้นที่รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ว่าสถานศึกษา เราจะตั้งใจกันทำโครงการรณรงค์ของสวมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันที่เก้าสิงหานะครับแต่พอดีจังหวะที่เอสโซเข้ามาพอดี
ค่ะ
อืมเลยร่วมมือกัน
อืม
เราก็เอา
เลย
ครับ
เอสโซก่อนดีกว่า
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นโครงการดีๆ
แล้วทำอะไรฮะ
แล้วก็ก็เลยมีการร่วมรณรงค์กับเอสโซมีการให้ความรู้ก็อย่างที่เห็นในในภาพทีวีที่สักครู่นี้ฮะ
ร่วมกับเอสโซ อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
อืม
ผมผมสนับสนุนความเห็นของท่านผู้กำกับไปอย่างมากเลยนะครับเรื่องอุบัติเหตุหรือความปลอดภัยเนี่ยมันต้องมาจากจิตสำนึกนะครับต้องปลุกต้องสร้างจิตสำนึกให้ได้ว่า เรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของความโชคดีโชคร้ายนะครับโอเคนั่นก็มีส่วนแต่ว่าโชคดีโชคร้ายโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามันมาจากเราสามารถที่จะผ่อน
ค่ะ
กำหนด
ปลนลงหรือว่าทำให้มันน้อยลงได้
อยู่ที่คนเราช่วยกันแหละ
ผมว่ามันอยู่ที่สติ
จิตสำนึกอันนี้ นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาจิตสำนึกนี้ดีๆออกมาใช้แล้วมีสติกำกับ
อืม
ค่ะ
เนี่ยทุกอย่าง
เห็นว่าท่านทำได้ถึงขนาดว่าใส่กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
ครับ
อืมมี
ท่านทำยังไงท่านทำยังไง
มีกราฟสถิติด้วยว่ามีการเปรียบเทียบเลยว่าแต่ละปีเนี่ยการจับกุมเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวท่านอธิบายนิดหนึ่ง
ครับมีฮะ ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย
ฮะ
ไม่มีการ เข้มงวดนะครับเราเราเราไม่ไม่โทษใครเราอยู่ที่ว่าขณะนี้เราจะวางหลักยังไงว่าต่อไปนี้เนี่ยแหลมฉบังอาจจะเป็นมุมเล็กๆหนึ่งของประเทศเนี่ยแต่เมื่อทำแล้วเนี่ยได้รับการตอบรับทั้งสังคมและชุมชนแล้วเนี่ยผมว่าแบบอย่างที่ดีคนไทยชอบของดีๆนะครับเมื่อเห็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็จะเกิดความดีต่อ
ค่ะ ค่ะ
เส้นอะไรฮะเนี่ยเส้นสีส้ม
เนื่องทั้งประเทศ เนี่ยเส้นเส้นสีสีแดงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยฮะคือ
สีแดง คืออะไรฮะ
การจับกลุ่มของ
หมวกกันน็อก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดูดูเส้นเมื่อสีม่วงนะฮะปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การจับกลุ่มนะฮะ นะฮะ จับกลุ่มบ้างไม่จับกลุ่มบ้างก็มีการไล่จับกลุ่มนะฮะนะฮะ
สีแดงปีห้าห้าสีม่วงปีห้าสี่
ค่ะ
ปีห้าสี่ก็คือจับไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ จับไปเรื่อยๆ
แต่ว่าจับไปเรื่อยๆนี่ไม่มีมาตรการว่าจะลดไม่ลด
ไม่มีมาตรการไม่มีโครงการไม่มีการรณรงค์
ฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
อ่า
สีแดงเนี่ยเราจับจนกระทั่ง ต้องเข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยอึดอัดเลยตอนแรกๆแต่ผมได้มีการประชาสัมพันธ์ได้มีการ
ครับ
ออกสื่อวิทยุออกสื่อท้องถิ่นและก็ได้จัดรายการวิทยุด้วยตัวเอง
ครับ
นะขอความร่วมมือว่า ประชาชนพี่น้องทุกคนเนี่ย ขอให้ตั้งใจช่วยกันร่วมมือให้บ้านเมืองของเรานะครับแล้วอย่าตกเป็นเหยื่อของกฎหมาย
ฮะ
เมื่อตกเป็นเหยื่อกฎหมายท่านก็ถูกค่าปรับ
ค่ะ
ครับ
ผมได้นำเรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วว่าต้องขอปรับ
อืม
เต็มที่อัตราโทษสูงสุด
ตัวเลขเอ่อเส้นเส้น
สี่ร้อย
ครับสี่ร้อยบาท
เส้นสีแดงค่ะ
หมายถึงว่าถ้าถ้าหากว่าสีม่วงเนี่ยคือจับไปเรื่อยๆก็ได้เงินเรื่อยๆถูกไหม
จับไปเรื่อย
เป็นเหยื่อนักกฎหมายเรื่อยๆถูกไหม
ปรับอ่าใช่ครับถูกฮะ
ค่ะ
แต่พอมาทำของท่านเส้นสีแดงเนี่ยก็คือปรับหนักเลยคือเส้นขึ้นเลย
ปรับหนัก ครับ
ปรับเต็มที่ไม่มีผ่อนปรนไม่มีตักเตือน
เต็มที่ ใช่ฮะ ไม่มีฮะ
นะฮะจับแล้วปรับสี่ร้อยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่พอผ่านมาสักสองสามเดือน
พอเราทำต่อเนื่องมาเนี่ย กราฟลง
ลงกราฟลงนี่แปลว่าดีนะ
คนทำผิดน้อย
แปลว่าดีคือ
ไม่ใช่ไม่ดี
ฮะ
จำนวนในการเอ่อ
ใช่การปรับน้อยลง
ไม่ต้องจับ
จับกุมลดลงเหรอคะ
ลดลงครับ
ถูกต้อง
อืม
ลดลงฮะ
ภาพมันก็สะท้อนให้เห็นว่าคนใส่หมวกถูกไหม
ลดลงเนี่ย
เดี๋ยวลองดูดูดูภาพภาพมีมีภาพของการเปรียบเทียบการใส่หมวกกันน็อกก่อนทำกับหลังทำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนะฮะ
อันนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อนเริ่มโครงการฝั่งซ้ายมือหน้าจอ
ฮะฮะก่อนเริ่มของทำ
คือไม่ใส่เลย
เนี่ยนะคะ
ครับ
อ่าซ้ายมือไม่ใส่ขวามือเริ่มใส่
ไม่ใส่ อ่าทางคันนู้นก็ไม่ใส่นะคะ
อ่าฮะ
อืม
ขับรถตามรถกระบะฝั่งนั้นก็ไม่ใส่ฝั่งนี้ก็เห็นชัดๆไม่ใส่นะคะ
ไม่ใส่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใส่อย่างนี้เราจับ
อ่าฝั่ง
ฮะฮะ
ก็ทำให้ตัวเลข
ขวา
นะฮะเห็นไหมเริ่มเริ่มชัดเจนคนเริ่มใส่
ก็ขึ้นสูงขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
หมวกกันน็อกเพิ่มมากขึ้น
เออ
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจ้าหน้าที่ไปอยู่กันเยอะนะคะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้เราก็สุ่มถ่ายเหมือนกันฮะครับสุ่มถ่ายเหมือนกันฮะ
<laughs> มีแอบไปดูกลางคืนหรือเปล่าคะบางที บางทีอาจจะมีเล็ดลอดนะคะอันนี้ก็คือใส่กันโอ้ทั่ว
อืม
ครับ
หน้าเลยนะคะส่วนใหญ่
ครับ ฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่ไหมคะ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้อยู่ครับ
ยังเป็นเหมือนภาพหลังอยู่ไหมคะ
จนกว่าจะถูกย้าย
จนกว่าจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งฮะ
<laughs> ออกปรับตำแหน่ง
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ถูกย้าย
ครับ
ก็ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะดูดูตัวอย่างนะนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใช่ไหมโอ้โหนี่ใส่กันทั้ง ไปทำยังไงนอกจากจับและทำอะไร
เอ่อเราตำรวจเราเนี่ยนอกจากที่จะเข้าไปให้ความรู้แล้วนะฮะ ไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วเนี่ยผมก็ยังยังปลุกจิตสำนึกของชุมชนสังคม
ครับ ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต้องยอมรับเลยว่านักศึกษาเราเนี่ยห่วงผมต้องเข้าใจนะฮะธรรมชาติเนี่ยคนกำลังโตเป็นผู้ใหญ่กำลังหนุ่มสาวเนี่ย ก็ห่วงหล่อห่วงสวยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวทำผมมาเสียทรง
ผมก็พยายามบอกว่าเออไอ้ตรงนี้จริงๆนะเนี่ยไอ้ห่วงที่สวยที่สุดคือแหมถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยตายแล้วศพไม่สวย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับอย่าเลยพอมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดความเดือดร้อนและพ่อแม่ผู้ปกครองคนที่รักเรามากที่สุด
ครับ
ค่ะ
ห่วงใยเรามากที่สุด
อืม
ทำไมเราไม่ทำให้คนที่รักเราเนี่ย
ครับ
รักเราและมีความรู้สึกชื่นชมในสิ่งที่ควรจะเป็น
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ไปชื่นชมในสิ่งที่ไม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 ่ควรจะเป็น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า เอ่อเรามาช่วยกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยนะฮะรักในหลวงทำความดีเพื่อพ่อครับสวมหมวกกันน็อกกันนะครับ
ค่ะ รักตัวเองด้วยนะคะ
รักตัวเองด้วยนะครับ
รักตัวเองก่อนจะได้มีกำลังไปทำความดีอื่นๆด้วยถามนิดนึงค่ะกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งเลยต้องไม่ถามไม่ได้เลยวินมอเตอร์ไซค์ได้เข้าไปดูไหมคะอย่างเช่นว่าตัววินใส่
นะฮะ ครับ อ๋อนี่ชัดเจนครับ
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกลูกค้าล่ะ
เรามีการจัด ระเบียบวินมอเตอร์ไซค์โดยร่วมกับท่านนายกเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ไม่เว้นเฉพาะเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกที่ชัด